This is ราชดำเนิน
เอาละครับความสนุกตื่นเต้นเร้าใจครับคู่นี้ครับมาเลยครับมาเทียสไม่รอช้าครับหนึ่งสองทักทายไปก่อนครับบัวเขียวยังไงดีเตะเจาะยางเลยครับ
โอ้นี่ครับ เมื่อสักครู่นึกว่ามาเทียสหลับครับที่ไหนได้ครับหันมาผายมืออย่างเท่เลยครับแหมแก โอ้แกรอเล่น acting อยู่แล้วนะฮะอองตัวนะ
อ่านี่นะฮะก็มาพร้อมกับความยิ่งใหญ่ครับซึ่งต้องบอกว่าคู่นี้นี่หลายคนอาจจะมองว่าพร้อมกับเป็นคู่ชิงได้เลยครับแต่ว่ามาเจอกันในรอบนี้นี่ต้องบอกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับ มาเทียสเองนี่จากที่หลายคนมองว่าแหมเสียเปรียบตอนนี้ได้เปรียบทุกคนแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีความแน่นอนอยู่แล้วครับอย่างที่พี่ทิพย์บอกครับทุกคะแนนตอนนี้มีความหมายครับ
โดยเฉพาะทางด้านของบัวเขียวครับวันนี้ชัยชนะในรูปแบบคะแนนไม่เพียงพอที่จะเข้าสู่รอบต่อไปครับเพราะตอนนี้จ่าฝูงก็คือลำน้ำมูลกับมาเทียสครับที่มีเก้าคะแนน ถ้าบัวเขียวต้องการไปต่อครับต้องชนะน็อกอย่างน้อยๆยกสุดท้ายให้ได้ครับ
อืมน่าสนใจครับ เกมการชกคู่นี้ครับเอาครับ
โอ้โห
ไปซ้ายไปก่อนครับท่านมาเทียสครับไอเราก็นึกว่าปาดคอของบัวเขียวแน่แล้วครับเจอมาเทียสผายมือเนี่ยโอ้โห ไม่ธรรมดาครับ
โอ้
ดูครับแหมมาพร้อม หมัดแม่เมื่อกี้นี้เหมือนจะ
รู้สึกว่ามาเทียสจะมีตำหนิแล้วนะครับโอ้โหเลือดมาแล้วครับ
อ่าเหมือนจะโดน โดนสะบัดแข้งไปโดน
โอ้โห
ไปโดนคิ้วหรือเปล่าครับเอาแล้วครับ
อ้าวเดือดเลยครับแบบนี้
อย่างที่บอกครับว่าเริ่มต้นเกมมามีตำหนิแล้วนะครับมาเทียสจากเกมที่อาจจะดูไม่ยากตอนนี้ไม่ง่ายแล้วนะครับบัวเขียวเองก็เห็นโอกาสแล้วนะครับ
โอ้ย
ยกแรกนี่ จากดูที่ไม่มีอะไรครับสะบัดแข้งไปโดนไปโดนคิ้วหรือเปล่าไม่รู้ครับเอาดูสิ
โอ้โหโอ้โห ขยับเข้าไปครับเจาะยางมาเทียสพยายามเน้นหมัดค้รับแต่วันนี้นี่บัวเขียวมีหมัดมาน่ากลัวมากครับต่อยได้แรงได้คมขณะที่มาเทียสที่ฮุกซ้ายยังไว้ใจไม่ได้นะครับ
โอ
นี่คือการเตรียมการวางแผนมาอย่างดีครับของทางด้านบัวเขียวครับเจาะยางไปก่อนครับทางด้านมาเทียสครับ แม้ว่าจะยืนห่างแต่อาวุธที่ออกนี่หนักๆแรงๆทั้งนั้นครับถีบไปก่อนครับทางด้านบัวเขียว
โอ้โห โอ้โห
เอาแล้วครับนี่ยังมีเตะขาไปอีกทีนึงครับมาเทียสครับ
เอาหูย สับอย่างเนียน
แหมอย่างที่บอกครับว่าศักดิ์ศรีของเขาครับตอนนี้จากที่หลายคนอาจจะดูถูกเขาตอนนี้บอกไม่ต้องดูถูกแล้วฉันมาในฐานะของว่าที่แชมป์หรือเปล่าไม่รู้ดูสิครับเอาแล้วครับหนึ่งสองแล้วเตะขาตามครับ
โอ้โห โอ้โห
เราดูครับบัวเขียวเองก็ไม่ยอมจริงๆครับ
โอ้เกลือจิ้มเกลือแล้วครับไม่มีใครยอมใครครับดูครับฮุกซ้ายตามด้วยขวาบัวเขียวไม่สนนะครับเดินเข้าไปครับถีบนำไปก่อนครับ ดูครับการคอมาไหมยาวๆแบบนี้มาเทียสแหม่ตวัดซ้ายบัวเขียวสักขวาขึ้นไปครับ
ต้องบอกว่านี่คือยอดฝีมือทั้งคู่นะครับโคจรมาเจอกันครับ เอาครับใจตรงกันพอดีครับเตะขวาขึ้นมาพร้อมกันถีบไปก่อนครับแต่ด้านบัวเขียว เดินเปิดเกมมาเทียเตะซ้ายครับแต่แต่แผลนี่อาจจะเลือดนี่ไหลเข้าตาครับอาจจะอันตรายได้ครับ
โอ้ เอาครับ
โอ้แล้วสังเกตฮะการป้องกันตัวของมาเทียโอ้โหแล้วดูครับ
โอ้โห โอ้โห
แม่กำลังชมนะว่าป้องกันตัวดีครับแม่กินศอกไปก่อนทีนึงครับบัวเขียวเองต้องบอกว่ามีโอกาสครับมีโอกาสครับผ่านไปหนึ่งยกแล้วแม่
เบียร์จากความสดใสครับก่อนไปชมความดูเดือดบนเวทีครับ
มีการเปิดเผยคะแนนทุกยกครับนี่คือยกแรกครับบัวเขียวครับแพ้ให้กับทางด้านมาเทียสครับสามเสียงเลยครับสิบ
โอ้
โอ้โหศอก
เก้า
แม่
กลับ
เอาครับเอาครับ
เปิดมาเป็นศอกกลับครับแม่ลุ้นเลยทีนี้ครับลุ้นเลยครับบัวเขียวเองบอกแม่ยกแรกเตะแทบตายยังไม่ชนะครับมาดูยกที่สองดีกว่าครับว่าจะชนะได้หรือเปล่าครับแต่มาเทียสนี่อย่างที่บอกครับว่ามีตำหนิตรงคิ้วขวาแล้วนะครับ
ตี เอาลุยเข้าไปครับบัวเขียวคะแนนตามหลังครับกำหนดทิศทางการชกในยกนี้ต้องลุยครับอูแต่ว่ามาซ้ายมาเทียสน่ากลัวมากบัวเขียวเตะจอยางมาเทียสเด้งเด้งแข้งซ้ายคืนมาครับ
โอ้โห
เอาครับขยับครับเดินครับเดินเร็วขึ้นสถานการณ์บีบให้ทางด้านบัวเขียวครับเดินครับ ขยับเข้ามาเจอเขี่ยขาล่างต่อยหมัดครับแล้วก็เติมด้วยแข้งขวาครับบัวเขียวหมัดแล้วก็แข้งไป
เอาละฮะนี่ครับมาเทียสเองก็ยืนใกล้ครับโอ้โหอย่างที่บอกครับว่ายอดมวยยืนกันใกล้ๆครับแบบนี้ครับระยะแขนระยะแข้งครับโอ้โหเตะซ้ายไปทีนึงครับนี่บัวเขียวบอกไม่เป็นไรฮะสะบัดผ้าจะออกหรือเปล่าครับนะนี่ครับเตะซ้ายไปทีนึงครับมาเทียสต้องบอกว่าอาศัยจังหวะฝีมือแล้วนะครับตอนนี้ครับรู้ตัวเองได้เปรียบครับโอ้โหบัวเขียวมีเดินแล้วจิ้มหนึ่งสองเตะซ้ายไป
โอ้ แข้งซ้าย แม่วางแผนวางเกมแบบนี้บัวเขียวนี่เหมือนจะปิดเกมเลยครับเล่นอาวุธทำลายล้างเลยครับหมัดอย่างเดียวเอาลุยเข้าไปมามาเทียสมี
โอ้โห
มีหมุนตัวหมัดเอาเอาศอกมาเอาแล้วครับบัวเขียวต้องชนะน็อกเท่านั้นแล้วครับถึงจะได้ลุ้นอยู่ต่อครับ
โอ้โห
โอ้แล้วดูการออกอาวุธครับเน้นครับเน้นทุกลูกครับทางด้านบัวเขียวครับเดินต่อครับเตะเจาะยางมาเทียสเตะคืน
ทิ่มท้อง
ต่อยหมัดมาเตะขวาครับเอาครับบัวเขียวยิ้มครับมาเทียสยิ้มแล้วต่อยหมัดคืน
แข้งซ้าย
เราต้องบอกว่าเป็นเป็นวิธีการชกที่ทั้งคู่นี่ชอบเหลือเกินนะครับแลกอาวุธกันแบบนี้มีหมัดมีแข้งมีศอกครับเราดูครับบัวเขียวเดินกัดฟันเดินต่อโอ้โหดูครับแลกกันไปครับแม่มาเทียสบอกมาสิแบบนี้ฉันชอบ
โอ้โอ้ฮุกซ้าย ยังยิ้มได้อยู่ครับมาเทียสครับบอกไม่เป็นอะไรแค่หน้าหงายไปหน่อยเดียวครับเตะซ้ายขึ้นมาแม่บัวเขียวมีฮุกซ้ายแล้วก็ตวัดแข้งขวาต่อเนื่องแล้วครับพยายามจะเปิดการเปิดทางให้ตัวเองได้ออกอาวุธได้ถนัดแต่ว่ามาเทียสไม่ยอมมีอสนโอ้
โอ้ โอ้โดนโดนแล้วมีอาการเหมือนกันครับเอาครับเดินต่อครับยังยิ้มได้เหมือนกันครับบัวเขียวต่อยมาเตะขาครับจะด้านมาเทียสแม่สิ่งที่ต้องชื่นชมก็คือทีมงานคัดเลือดดีมากครับตอนนี้เลือดไม่ออก้เลยครับทางด้านมาเทียส
โอ้ โอ
ถูกต้องครับแม่นักมวยคู่นี้ต้องบอกว่านักมวยอารมณ์ดีนักมวยใจดีจ่ายอาวุธกันไม่พักเลยนะครับนี่ครับต่อยขวาไปทีนึงยังไม่โดนครับบัวเขียวยังคงเดินหน้าต่อครับเดินหน้าต่อมีหมัดหน้าไปแล้วศอกซ้ายไปทีนึงครับเตะขวาตามครับแม่มาเทียสยังป้องกันตัวได้ครับจับแล้วโอ้โหดูครับความน่ากลัวของอาวุธแต่ละดอกที่นักมวยทั้งคู่ออกครับ
โอ้ โอ้ศอก ใครบอกมวยไทยยุคนี้ดูไม่มันครับไม่มันตรงไหนครับเอาปากกามาวงได้เลยครับแม่มาถึงตรงนี้แล้วยังไม่หยุดออกอาวุธเลยครับนี่คือเอกลักษณ์ครับนี่คือจุดเด่นของ RWS ราชดำเนิน World Series ครับใครที่ว่ามวยไม่มันรายการนี้มันอย่างนี้แหละครับ
โอ้โห
โอ้แล้วดูครับจังหวะขวาครับตีครับเอาครับโอ
เอา
้ มี <laughs> ต้องบอกว่าแม่ทั้งคู่นี่หายใจตรงไหนครับ
ไม่ได้หยุดไม่ได้พักเลยครับอ้าวเตะขวาไปอีกทีนึงครับหนึ่งสองครับและที่สำคัญดูสภาพร่างกายครับไม่มีหยุดไม่มีพักเลยแล้วหมดยกที่สองงานไฟครับ
โอ้ ครับแม่ข้างล่างสดใสแต่ข้างบนนี่ร้อนระอุครับลุยแล้วครับ เดินชนกันครับใส่อาวุธทำลายล้างแล้วครับตอนนี้คะแนนมาแล้วครับ
เอาครับคะแนนครับสองต่อหนึ่งเสียงครับเป็นทางด้านบัวเขียวที่ชนะคืนไปบ้างครับยกที่สองครับสิบต่อเก้าครับส่วนอีกคนหนึ่ง
โอ้
ให้ทางด้านมาเที
โอ้
โอ้
ยสชนะครับ
ไต่เข้าไป
เอาละครับตอนนี้ก็ลุ้นกันในยกสุดท้ายนี่แหละครับใครชนะในยกนี้ก็ชนะไฟนี้ครับเอาแล้วครับใกล้ๆกันแบบนี้มาเทียสบอกไม่พอใจครับเดินแบบนี้ครับไม่ถอยบัวเขียวเองก็ไม่ถอยเหมือนกันครับแน่ง้างหมัดไปยังไม่โดนครับมีฮุกซ้ายไปทีนึงครับเตะขวานำไปครับ
ทีบ ศอก มามาถึงตรงนี้ยังไม่เห็นใครถอยหลังแล้วครับนี่คือนี่คือเสน่ห์ครับของ RWS นะครับมาทั้งคู่นี่เดินใส่กันเอามาเทียสโยกเข้าไปบัวเขียวเตะขาไว้ก่อนโอ้โหหมัดมาเทียสน่ากลัวเหลือเกิน
โอ้น่าสนใจครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับโอ้
โอ้
นี่ครับกระโดดเข่าลอยเข้าไปครับแล้วดูจังหวะวงในขวางคืนครับไม่ธรรมดาเหมือนกันครับทางด้านมาเทียสครับ
เอาละฮะกรรมการแยกออกมากรรมการเวทียังคงเดินเหมือนเดิมครับมาเทียสเดินรับแข้งแล้วต่อยสองทียังไม่โดนครับบัวเขียวดูครับความฉลาดของเขาความเก่าในตอนนี้ครับไม่ปะทะเหมือนยกที่สองที่ผ่านมาครับเตะแล้วจับไว้
โอ้โห แข้งขวาเน้นๆแล้วครับอย่างที่เรียนให้ทราบครับเงื่อนไขของบัวเขียวต้องชนะน็อกอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับถึงจะมีโอกาสได้ลุ้นไปต่อครับซึ่งยกนี้เป็นยกที่สามถ้าชนะน็อกยกนี้จะมีสี่คะแนนและทำแต้มเต้าเก้าแต้มเท่ากันหมดเลยสามคนครับ
โอ้นี่แหละครับสิ่งที่น่าปวดหัวครับแต่ถ้าไม่อยากปวดหัวครับ ไปทางด้านมาเทียสครับถ้ามาเทียสชนะก็ไม่ต้องคิดมากครับแต่วันนี้ไม่รู้ครับโอ้โหสับศอกครับ
โอ้ศอก ไอ้ตกเวทีมาแล้ว
โอ้เกือบครับโอ
โอ้โห แทบต้กเวที
เอาแล้วบัวเขียวของเราเขามาแล้วนะครับไม่ธรรมดาจริงๆครับนักชกคนนี้ครับนะฮะกรรมการเวทีมาเทียสยังคงเหมือนเดิมครับยังคงเดินเดินเขาหานะครับแต่ว่ายังออกอาวุธได้ไม่ได้ได้ไม่ได้บัวเขียวเองก็คุมเกมชัดเจนแล้วนะครับตอนนี้แม่แต่ยังตอกย้ำครับว่าถ้าไม่น็อกเนี่ย
โอ้ โอ้
ถ้าไม่น็อกเนี่ย
หมัดขวามาแล้ว
ยังไงดีครับยังไงดีครับมาเทียสเองก็ไม่สนใจครับไม่ถอยครับถึงแม้ว่าการันตีเข้ารอบเนี่ยก็ทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับ
โอ้โหสิ่งที่ต้องชื่นชมทั้งสองคนครับแข็งแกร่งแข็งแรงอึดถึกทนดีเหลือเกินครับต่างคนต่างโดนต่างคนต่างทำได้แต่ก็ยังยืนหยัดออกอาวุธสู้กันอย่างนี้ครับเหลืออีกหนึ่งนาทียังไม่มีใครหยุดครับ
เอาครับ ขยับไปต่อครับค่อยๆเดินเข้าหาครับ แต่นั้นบัวเขียวนี่แม้ว่าจะออกมาตั้งรับแต่ก็มีจังหวะตอบโต้ตลอดครับอู้หูนี่วนออกก็ไม่เป็นเป้านิ่งครับบางตัว
ต้องบอกว่าออกอาวุธแต่ละทีแต่ละดอกนี่เสียวเหลือเกินครับโรตูฮะหนึ่งสองของบัวเขียวเองครับแม่ยกนี้ต้องบอกว่าชกได้เก่าเหลือเกินครับไม่ปะทะครับสังเกตดูการเปลี่ยนแปลงวางแผนนะครับนี่ฮะโอ้โหยับหน้าเขาไปเต็มๆครับมาเทียสนี่เดินไม่มีเกียร์ถอยหลังจริงๆครับคนนี้
เดินแบบเลือดขึ้นหน้าของจริงนะครับทางด้านของมาเทียสครับดูครับ ตอนนี้คะแนนเสมอกันแล้วครับสองยกโอ้ยหมุนจังหวะนี้บัวเขียวทำได้ดี สิบวินาทีสุดท้ายครับมาเทียสขยับเดินเข้าไปบัวเขียวนี่ดูมั่นใจแล้วครับพอใจในผลงานของตัวเองครับ
ไปดูกันครับ ห้าวินาทีสุดท้ายครับหมัดต่อยไม่โดนครับเตะก็ไม่โดนครับ เรียบร้อยครับครบห้ายกครับโอ้โห
We have a winner by way of split decision. Red corner บัวเขียวปอเปาอิน
โอ้สุดท้ายครับแซงเอาชนะคะแนนไปได้ครับทางด้านบัวเขียวปอเปาอินครับแต่น่าเสียดายตรงที่สามแต้มวันนี้ไม่เพียงพอครับที่ทำให้เขาเข้าสู่รอบต่อไปได้